ดับทุกหลักบนสูตรที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดโดยอาจารย์แอ๊ดคารามาย ลดต้นทุนได้ดีเยี่ยมตัดไปได้กี่ตัวนะหนึ่งร้อยชุดถ้าหลักสิบหน่วยก็สิบชุดเนาะโอเคครับหวาดเสียวตื่นเต้นสยองขวัญสั่นประสาทถ้าใครไม่อยากจะไปดูมันตื่นเต้นหัวใจจะวายตายก็ไปดูที่อาจารย์จัดไว้ให้สมัครรายปีครับมีเงินอย่าขี้เหนียวจ่ายค่าครูซะบ้างรายปีหรือถ้ารายปีเยอะไปก็รายเดือนก็ได้ครับสมัครที่ใต้คลิปวิดีโอ YouTube นะครับมีเดือนละหกร้อยแล้วก็พันห้าครับแต่ถ้าอยากได้ข้อมูลสุดเสด็จน้ำสุดๆก็รายปีครับมีเลขวิ่งตัวเดียวหลักพันหลักแสนหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนี่ก็ได้สี่หนึ่งศูนย์ออกศูนย์สี่หนึ่งคุ้มค่าครับนี่คือหลักพันก็เอาไปใส่กับสี่ตัวชุดสี่ตัวนะเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งนี่สิบล่างมหัศจรรย์หนึ่งกับสี่ออกสี่หก สี่ครับจนสี่ โอเคงวดก่อนนู้นก็เข้านะงวดสามหก ให้วิ่งหก ให้วิ่งหกวิ่งสาม ปักหลักสามให้สามหก นะครับ เนี่ยแต้ม งวดก่อนโน้น แต้มก็เข้า นะครับศูนย์สามแล้วมาสามหก ครับงวดที่แล้วก็เข้าอยู่ คุ้มค่าครับหลายปี แอดไลน์ที่ เศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือที่สมัคร ที่ ใต้คลิปวิดีโอ YouTube นะครับที่คำว่าสมัครนะครับ โอเคเรามาดูดับทุกหลัก บน ดับไม่เกรงใจใคร ดับล้างผลาญเจ้ามือ ดับ ประชิด ดับเอาเป็นเอาตาย ดับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยดับทุกหลักดับราบคาบ แต่ ถ้าของคุณเด่นอย่ามาดับนะครับ เดี๋ยวจะมาด่า กัน จะมาบ่น ให้น่ารำคาญ ถ้าตัดสินใจเชื่อ ก็จงเชื่อต่อไป งวดที่หนึ่งดับศูนย์ออกหกสี่สอง งวดที่สองดับสี่ ออกศูนย์หนึ่งสอง งวดที่สามดับแปด ออกหนึ่งเก้าหกงวดที่สี่ดับสี่ ออกแปดศูนย์เจ็ดงวดที่ห้าดับห้า ออกสี่หนึ่งเจ็ดงวดที่หกดับสามออกสี่ศูนย์ห้า งวดที่เจ็ดดับหนึ่งออกห้าเก้าสี่ งวดที่แปดดับหกออกห้าแปดสาม งวดที่เก้าดับแปดออกสามสามสองงวดที่สิบดับห้า ออกเจ็ดศูนย์สามงวดที่สิบเอ็ดดับเจ็ดออกหกหกเก้า สิบสองดับสามออกหนึ่งศูนย์หก สิบสามดับเก้าออกหนึ่งศูนย์หก สิบสี่ดับหกออกเจ็ดแปดเก้า เห็นไหมครับดับล้างผลาญดับราบคาบดับ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ดับ ตัดขาดสิ้นไม่เหลือเยื่อใยสิบหกดับสามออกแปดศูนย์ห้า สิบหกดับหกออกศูนย์เก้าสาม สิบเจ็ดดับสองออกหนึ่งเก้าหกสิบแปดดับแปดออกห้าหนึ่งเก้า สิบเก้าดับสองออกสี่หนึ่งหนึ่ง ยี่สิบดับสามออกสี่หนึ่งเจ็ดยี่สิบเอ็ดดับสามออกหกห้าสอง เห็นไหมครับ อ่านเอาเองมั่งยี่สิบสองดับอะไรครับ ออกอะไรครับ อ่า อ่านเอาเองมั่งครับ อาจารย์อ่านให้ฟังก็เมื่อยเหมือนกันนะ อ่านเอาเอง นี่ เห็นไหม อ่านเอง เรียกอะไรครับนี่ ยี่สิบเจ็ดดับอะไรนี่ หัดอ่านซะมั่งอย่านั่งอ้าปากหวอดูอย่างเดียวนี่ ช่วยๆทำมาหากินวันที่ยี่สิบเก้า ดับอะไรครับอ่าออกอะไร สามสิบ เออ สามสิบเอ็ดดับ อีหยัง สามสอง ดับตัวไหน สามสิบสาม ดับเก้าออกสี่เจ็ดแปด อาจารย์กลืนน้ำลายนะครับเสียงมันดังซีดอย่าหาว่างุนงี้นะครับ งวดที่สามสี่ดับหก หกแปดหนึ่งสอง สามห้าดับสี่หกสองศูนย์สอง สามหก อ่าอ่านเอาเองครับ นี่ ดับอะไร สามเก้าดับอะไร อ่า อ่ามาแล้ว สี่สิบดับ สามสี่สิบเอ็ดดับสามห้าสี่สี่ สี่สิบสองดับสี่หกเก้าเจ็ดเก้า สี่สิบสามดับเจ็ด หกศูนย์หกสามสี่สิบสี่ดับหก หกสามเก้าห้า สี่สิบห้าดับหนึ่งออกหกศูนย์สาม สี่สิบหกดับห้าออกหกสองหก สี่สิบเจ็ดดับสอง ออกสี่แปดหนึ่ง สี่สิบแปดดับหก ออกห้าเก้าแปด สี่สิบเก้าดับสามออกหนึ่งหนึ่งหก ห้าสิบดับแปดออกหกเก้าศูนย์ ห้าสิบเอ็ดดับสองออกห้าเก้าสาม ห้าสิบสองดับเก้าออกห้าศูนย์สี่ ห้าสิบสามดับเก้าออกห้าศูนย์สาม เห็นไหมครับ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ดับแปด ออกสามสามหก ห้าสิบห้าดับสามออกศูนย์สี่หนึ่ง ห้าสิบหกดับสี่ ดับทุกหลัก ดับไปสมดดับไม่ลืมหูลืมตาดับไม่เกรงใจใคร ดับอย่ามายุ่งกับข้า ดับบ้าเลือดดับทุกหลัก ซ้ำแล้วซ้ำอีกดับดับดับห้าสิบห้างวด งวดนี้ดับสี่ เห็นไหมครับ ดับทุกหลักสูตรที่หนึ่งงวดสิบหกสิงหาหกเจ็ด โดยอาจารย์แอ๊ดคารามาย ดับ สี่ ดับทุกหลักเลยดับดับดับ โอเคนะครับ สนใจเป็นสมาชิกก็แอดไลน์มาที่เศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่คือเลขดับ สูตรที่หนึ่ง ดับ สี่